เมื่อคืนนี้นะครับผมในขณะที่เล่นเกม Elden Ring อยู่นะลุงแมวก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงปวดหัวไมเกรนขนาดนี้นะครับเราทำงานเยอะไปเหรอหรือว่าดูหน้าจอเยอะไปหรือเปล่านะครับแล้วลุงแมวก็เลยลองเปิดโทรศัพท์มือถือดูนะพบว่าพระเจ้าช่วยนี่มัน 1:30 แล้วนี่ นึกว่าสัก 3-4 ทุ่มอะไรแบบนี้นะครับลุงแมวก็เลยสงสัยนะว่าเอ๊ะเราเล่นเกมนี้มากี่ชั่วโมงแล้วก็เลยไปตัดสินใจตีบอสดูนะครับโดนบอสตีอยู่2ทีก็ตายแล้วนะแล้วลุงแมวก็เลยออกจากเกมลุงแมวเพราะว่าลุงแมวเล่นเกมนี้นะครับซึ่งออกเมื่อวานนี้นะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยเล่นไปถึง6ชั่วโมงนะโอ้โห อย่างน้อยคุณแฟนก็มาว่าไม่ได้แล้วนะว่าซื้อเกมนี้มานะครับ 1,990 บาทแบบดิจิตอลแล้วเล่นไปแป๊บเดียวนี่ลุงแมวเล่นไปถึง6ชั่วโมงละ ซึ่งลุงแมวไม่ได้เป็นคนที่เล่นเกมสาย Souls มาก่อนนะครับเล่นเกมเพื่อความบันเทิงนะแล้วก็เล่นที่เยอะที่สุดนะครับก็คือ Bloodborne ซึ่งเล่นไปไม่ถึงไหนนะเล่นได้แค่ฉากแรกแล้วก็ตาย แต่กับ Elden Ring นะครับผมก็ทำการทุบสถิติการเล่นเกมแนวนี้ของลุงแมวไปแล้ว ลุงแมวก็เลยจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับผมสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เล่นเกมสาย Souls มาก่อนแบบลุงแมวนะแล้วก็สนใจเกมนี้นะครับเพราะว่าคะแนนรีวิวมันดีเหลือเกิน ถ้าสนใจซื้อมาจะเล่นได้ไหมนะครับผมมันยากแค่ไหนแล้วมันสนุกยังไง ไปฟังกันได้เลยครับผม หากคุณกำลังตามหาโต๊ะเกมมิ่งเพื่อทำงานและเล่นเกมที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะมีรูลอดสายไฟสายลำโพงสาย HDMI หลายจุดทำให้โต๊ะไม่รกดูสะอาดตา มาพร้อมกับแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่มากๆใช้งานเมาส์ได้อย่างสะดวกสบาย สามารถปรับความสูงได้เพื่อเข้ากับสไตล์การเล่นเกมและทำงานของคุณลุงแมวขอแนะนำโต๊ะเกมมิ่ง Neolution eSport รุ่น Atlantis โต๊ะเกมมิ่งขนาดใหญ่วางจอคอมได้ 2-3 จอมาพร้อมแผ่นรองเมาส์แบบสะใจคุมไปเลยทั้งโต๊ะมีรูลอดสายไฟถึง 3 จุดพร้อมที่วางแก้วน้ำและที่แขวนหูฟังมาพร้อมกับการปรับระดับด้วยมือถึง 3 ระดับและอีกรุ่น Neolution eSport eGaming Plus โต๊ะเล่นเกมและทำงานอเนกประสงค์ปรับความสูงได้ตั้งแต่ 74 ถึง 119 เซนติเมตรด้วยการกดแค่เพียงปุ่มเดียวด้วยระบบการปรับแบบมอเตอร์ไฟฟ้า สามารถปรับเป็นโต๊ะยืนโต๊ะทำงานโต๊ะทานข้าวโต๊ะเขียนหนังสือและเล่นเกม มาพร้อมกับรูลอดสายไฟถึง 3 จุดและแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่มากๆอีกทั้งยังมีที่วางแก้วน้ำและที่แขวนหูฟัง Neolution eSport Imagination is yours สนใจรายละเอียดคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับผม สาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ทำให้ลุงแมวตัดสินใจซื้อเกมนี้นะครับเพราะลุงแมวได้ไปฟังรีวิวของ IGN มานะแล้วก็มันมีประเด็น2เรื่องนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าเกมนี้เนี่ยมันเอาคอนเซปต์ของตระกูล Souls นะครับมาปนกับความเป็น Open World แล้วก็เลเวลของศัตรูในฉากต่างๆนะครับจะไม่ทำการ auto level ตามระดับเลเวลของเรานะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราทำการเก็บเลเวลนะครับเก่งขึ้นเรื่อยๆศัตรูที่เรารู้สึกว่าตอนแรกฆ่ายากๆอ่ะตอนหลังๆเนี่ยถ้าเราเลเวลสูงนะครับก็จะเหมือนเดินเล่นในสวนเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าต่อให้เราไม่เก่งมากนะ แต่เราเป็นผู้เพียรพยายามนะครับ ค่อยๆ craft ค่อยๆทำตัวเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็สามารถน่าจะผ่านด่านได้นะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น Open World นะครับ ไม่ได้เป็นเส้นตรงนะ ก็เลยอาจจะทำให้เรามีวิธีการเล่นหลายแบบนะครับ พอตีบอสหรือว่าตีตัวละครใดๆไม่ชนะเนี่ย เราก็ถอยไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปสร้างทางเลือกการเล่นแบบอื่น ได้ยินมาดังนั้นนะครับผมลุงแมวก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากเลยนะ ลุงแมวอยากลองดูนะครับว่าเป็นยังไง พอได้เกมมาปุ๊บนะครับลุงแมวก็เลยสร้างตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่งนะ ซึ่งจริงๆก็ไม่มีความรู้นะครับ แต่แค่ชอบคอนเซปต์ของมันอะมันเหมือนเป็นนักโทษนะครับ ซึ่งมาดูคะแนนตัวค่าประสบการณ์ในหมวดต่างๆเนี่ยมันต่ำที่สุดเลยนะ มัน real มากนะครับ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอัศวินอะไรนะ ก็คือค่าพลังต่ำที่สุดไปเลย แล้วก็ได้รับรู้ความรู้สึกของความต่ำต้อยแบบนั้นอย่างแท้จริงนะทำให้รู้สึกเลยนะว่าเฮ้ยการที่เราเล่นเหมือนกับเป็น NPC ตัวหนึ่งที่มันไม่ได้เก่งเลยอ่ะไม่ได้มีพลังอะไรเลยนะครับ แล้วก็เดินไปเจอศัตรูฟัน 2-3 ทีก็ตายแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบไหน ไม่รู้คนอื่นจะเล่นแบบลุงแมวหรือเปล่านะ แต่ว่าลุงแมวเนี่ยเล่นมันออกไปทางแนว Survival เลยนะ เกมเอาตัวรอดนะครับผมก็คือค่อยๆตีศัตรูนะ เพื่อเก็บคล้ายๆเป็นค่าประสบการณ์นะครับ เขาเรียกว่า rune นะ แล้วก็เอาไปทำการค่อยๆอัปเกรดเลเวล ซึ่งอัพเลเวลทีเนี่ยมันก็น้อยมากนะ แบบน้อยสุดๆเลยนะครับ จาก 11 เป็น 12 12 เป็น 13 อะไรแบบเนี้ย ใช้เวลานานนะครับผมทั้งการตีศัตรูนะ แล้วก็เก็บผลหมากรากไม้ต่างๆ เอาไปขาย แต่พอเล่นไปถึงจุดหนึ่งนะครับผมเมื่อลุงแมวเริ่มมีเกราะนะที่เก็บมาได้จากศพของทหารนะครับ เริ่มมีอาวุธ เริ่มอัปเกรดตัวอาวุธต่างๆได้ เริ่มลืมตาอ้าปากได้นะครับ ในสังคมของเกม Elden Ring นะ เวลาเจอศัตรูใดๆเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าน่ากลัวเหมือนตอนแรกๆ คือมันจะเกิดความรู้สึกทะนงตนนะครับผมรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนะ แล้วก็มี keyword คำนึงที่ลุงแมวรู้สึกขึ้นมาก็คือว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันคือการเกิดขึ้นของฮีโร่ คือถ้าเราเล่นเกมอื่นๆนะครับ เราจะมีความรู้สึกว่าตัวละครเราเก่งใช่ไหม แต่ว่าเขาเก่งก็เพราะว่าเขาเป็นตัวเอกนะเขาก็เลยเก่งแบบนั้น แต่เราไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเก่งนะครับ แต่ว่าสำหรับเกมนี้ที่ลุงแมวเลือกเล่นคลาสเริ่มต้นที่เป็นนักโทษเนี่ย ลุงแมวเห็นพัฒนาการของตัวละครตัวเองนะ หลังจากผ่านไป 6 ชั่วโมงนะครับผม จากคนที่ไม่มีอะไรเลยนะ ตัวเปล่าเล่าเปลือย มีกระบองโง่อันหนึ่งนะครับ ณ จุดนี้เนี่ย ลุงแมวมีเกราะครบ ไม่เท่านั้นนะ ลุงแมวยังเรียนรู้นะครับศัตรูในแต่ละแบบ ซึ่งถ้าเป็นเกมอื่นๆเนี่ย ลุงแมวไม่ได้เรียนรู้ขนาดนี้มาก่อนนะ รู้ว่าศัตรูที่เป็นหอกเนี่ย เราจะต้องฉากหลบนะครับ แล้วเข้าตีด้านข้าง รู้ว่าถ้าเกิดศัตรูมันเป็นโล่สีทองทองเนี่ย เราสามารถใช้การตีแบบสั้นๆนะครับ ในการเอาชนะได้ คือเรารู้หมดเลยว่า pattern ของศัตรูแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไง ลงลึกเลยนะครับผมรวมไปถึงโลกต่างๆที่เขาสร้างขึ้นนะ เพราะว่าวิ่งวนไปวนมาเก็บเวลอยู่ตรงนี้ฟาร์มเวลอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อโซน เพราะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่สำหรับลุงแมวเองเนี่ยได้ลงรายละเอียดเยอะที่สุดเกมหนึ่งเลยนะครับ เพราะแน่นอนนะครับเล่นมา 6 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเพิ่งไปเจอบอสตัวแรก แล้วก็ที่มันตลกมากๆเลยนะครับก็คือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราทะนงตนนะครับผมพร้อมบวกกับสิ่งต่างๆอ่ะเกมอ่ะก็จะย้ำเตือนเราเสมอนะว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้เก่งเลยนะครับแค่โดนศัตรู 3-4 ตัวรุมเนี่ยก็ไม่เหลืออะไรแล้ว และความทะนงตนนั้นนะครับก็ยิ่งสูญสลายหายสิ้นนะเมื่อเราไปเจอบอสนะครับลุงแมวเจอบอสตัวแรกเนี่ยตบประมาณ 2-3 ทีก็จากไปแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แล้วสำหรับลุงแมวเองนะครับลุงแมวไม่รู้สึกว่ามันหัวร้อนมากเท่ากับ Bloodborne ที่เคยเล่นนะอาจจะเพราะว่าเป็นเกม Open World นะครับมีทางเลือกได้หลากหลายทางนะ สำหรับลุงแมวเองนะครับที่ผ่านมาที่เล่นซีรีส์ Souls ไม่ได้เนี่ยเพราะลุงแมวต่อสู้ไม่ค่อยได้นะต่อสู้แล้วก็ตายต่อสู้แล้วก็ตายนะครับพอเกิดใหม่เนี่ยจะไปเก็บตัว shard อะตัวเงินค่าประสบการณ์ก็ไม่สามารถเก็บได้นะครับก็เพราะว่าพอเดินไปเนี่ยก็จะโดนศัตรูตีตายก่อนนะก็เลยทำให้เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดวนเวียนไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ค่า EXP นะค่า Experience Point เนี่ยก็ไม่ขึ้น มันก็เหมือนกับบังคับให้เราซ้อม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 แล้วก็ซ้อมวนไปวนมาอยู่นั่นนะครับ feel จะคล้ายๆกับตัวซิฟู หรืออ่านว่าซิฟูหรือว่าซิฟูไม่แน่ใจแต่ว่าสำหรับ Elden Ring อ่ะมันมีทางเลือกมากมายนะเช่นถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งนะครับเราก็ไปตีตัวละครเลเวลต่ำๆนะพวกลูกกระจอกทั้งหลายบวกกับการเดินไป loot ของต่างๆนะครับเก็บผลหมากรากไม้เอาไปขายอย่างเงี้ย สักวันหนึ่งเราก็จะเก่งขึ้นนะครับผมเลเวลเราก็จะสูงขึ้นแล้วก็ค่อยกลับไปตีอีกรอบ หรือว่าไปทางอื่นเลยนะครับเดินไปในแผนที่นะทางอื่นลองไปสำรวจที่ต่างๆนะครับมันมีอะไรซ่อนไว้เยอะเหมือนกัน จากแนวคิดของเกมประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ลุงแมวสามารถเล่น Elden Ring ต่อเนื่องได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกนะเกมเนี่ยมันดูดเราเข้าไปเลย แล้วลุงแมวก็ไปชวนน้องสาวมาเล่นด้วยแป๊บหนึ่งนะเป็นแบบ co-op นะครับก็รู้สึกได้เลยนะว่าพอเล่นแบบ co-op เนี่ยมันก็จะตีศัตรูต่างๆได้ง่ายขึ้นค่าประสบการณ์เนี่ยก็จะได้เร็วขึ้น แต่ว่าความท้าทายมันก็จะหายไปนะครับแล้วก็ระบบการเล่นแบบ co-op เนี่ยก็ไม่ได้สะดวกสบายเท่าไหร่นะลุงแมวรู้สึกว่าจริงๆแล้วเกมเนี่ยเขาดีไซน์มาให้สำหรับเล่นคนเดียวเป็นหลักมากกว่านะครับการจะเล่น co-op เนี่ยอาจจะแบบว่าเอาไปช่วยกันตีบอสอะไรแบบนี้แต่ว่าในการเก็บเลเวลทั่วๆไปอ่ะคิดว่าเขาดีไซน์มาให้เล่นคนเดียวเป็นหลักนะคือถ้าใครตามหาเกมที่จะ co-op กับเพื่อนไปตลอดเลยมันก็คงเล่นได้นะแต่ลุงแมวคิดว่าเขาไม่ได้ดีไซน์มาเป็นเกม แบบ The Division หรืออะไรแบบนี้เท่าไหร่ การจะ co-op กันได้เนี่ยค่อนข้างซับซ้อนทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับเกมทั่วไปที่บางทีเราก็แค่จอยตี้เพื่อนเราก็โผล่มาแล้วนะ อันนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขมากมายประมาณหนึ่ง เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ แต่ว่าการประยุกต์ใช้ภาษาไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ 100% แบบตัว Horizon Forbidden West นะ บางทีเนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษโผล่ออกมานิดหน่อย การแปลก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่าภาษาที่เขาใช้เนี่ยค่อนข้างเป็นภาษากวีนะ ภาษาหนังสือมันก็จะแปลยาก ใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับผมได้ดูซับไตเติลภาษาไทยแบบนี้เนี่ยก็เป็นความฟินอยู่แล้ว ในเชิง performance นะครับ พวกกราฟิกต่างๆนะ ก็พอเล่นเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าตัว Elden Ring เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเกม Triple A แบบสุดขีดนะครับผม ทั้งในเชิงตัวกราฟิกเองอ่ะก็ไม่รู้สึกว่า next gen นะครับ ไม่ได้สวยงามนะ และลุงแมวก็เจอตัว frame rate กระตุกกระตุก ที่ลุงแมวเล่นนะครับ ภาพที่ท่านผู้ชมดูอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็น performance mode นะครับ 60 fps นะ แต่ว่าก็มีกระตุกกระตุกให้เห็นเป็นระยะ และภาพก็อย่างที่เห็นนะ ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในมาตรฐานของ next gen เท่าไหร่ เรื่องกราฟิกลุงแมวไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ลุงแมวคิดว่าถ้าเกมมันสนุกนะ กราฟิกมันยังไงก็ได้ แต่ว่าตัว frame rate อะอย่างน้อยอยากให้มันนิ่งๆนิดนึงนะ บางทีก็รู้สึกว่ามันเวียนหัวขึ้นขึ้นลงๆนะครับ คำถามคือถ้าเกิดคุณชอบเล่นเกม Open World นะครับผมคุณจะชอบเล่นเกมนี้หรือเปล่านะสำหรับลุงแมวเองเนี่ยคิดว่าเกมนี้มันมีความเป็น Open World ประมาณหนึ่งเลยนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะต้องชอบด้วยนะครับ ก็คือการพยายามเก็บเลเวลนะ อันนี้คือแบบจริงจังถ้าคุณชอบเกมสาย Survival ด้วยนะครับ เลี้ยงดูปูเสื่อตัวละครนะครับ เล่นแบบละเอียดละเอียดเลยนะ ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจว่าทำยังไงตัวละครของเราจะเก่งขึ้น แบบ hardcore นะครับ ค่อยๆไปเกมช้ามากนะลุงแมวเชื่อว่าคุณได้ชอบเกมนี้เลย อันนี้คือวิธีของคนเล่นแบบเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ เล่นบังคับอะไรไม่ค่อยเก่งนะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นเซียน Souls อยู่แล้ว อันนี้ก็อีกเรื่องนะ อาจจะไม่ต้องมาอัพเวลอะไรที่ลุงแมวพูดเลยก็ได้ หรือพูดอีกแง่หนึ่งนะครับผมก็คือ Elden Ring เนี่ย มันเป็นเกมตระกูล Souls นะ ที่อาจจะทำให้คนที่รู้สึกว่าเกม Souls ยากเกินไปมีที่ยืนนะครับผม แต่ว่าวิธีการมีที่ยืนของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่ ทำให้มีเกมเล่นง่ายขึ้นนะ แต่เราจะต้องทุ่มเทไปในอีกแบบหนึ่ง ถามว่าชอบไหมเชียร์ให้ซื้อไหมนะครับ ลุงแมวชอบเลยนะลุงแมวรู้สึกว่าในเดือนนี้มี 2 เกมที่ดีๆนะครับที่ออกมาก็คือ Horizon Forbidden West นะ อันนั้นก็เข้าถึงง่ายนะครับผมเล่นได้ทุกคนนะ แล้วก็กราฟิกสวยเนื้อเรื่องน่าสนใจนะครับ เล่นไปชิวๆก็จมดิ่งเข้าไปในโลกของ Horizon ได้เหมือนกัน แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าคุณต้องการอะไรที่ท้าทายนะครับสำหรับลุงแมวนะลุงแมวคิดว่าจมดิ่งลงไปลึกกว่านะครับ โลกของ Horizon Forbidden West เพราะว่าเราอาจจะใช้เวลาในการสังเกตรายละเอียดเยอะกว่า ก็เกมนี้นะครับ Elden Ring ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจมาก ถามว่าจะเล่นต่อไหมนะครับ เล่นต่อแน่นอนนะ โอ้โห เข้ามาในใจขนาดนี้นะครับ อินขนาดนี้ เพราะนั้น 1,900 ที่เสียไปนะครับ ไม่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์แน่ๆ แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดยังไงกับเกมนี้บ้างนะ คุณเล่นแล้วหรือยังครับ Elden Ring นะ เล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านนะครับผมลุงแมวลาไปแล้ว สวัสดีครับ